ไปภูดูเต่ามันอาบแดดกันดู
<laughs>
ดู
และตรงนู้นเหมือนกันไหม
โอ้โหมันขึ้นไปทำอะไรกันข้างบนนั่นน่ะ
น่าจะอาบแดดนอนอ่ะ
เต่าเยอะแยะมากเลยถ้าน้องๆคนไหน อยากจะมาดูเต่าทะเลตัวเป็นๆนะครับ ก็มาดูได้ที่ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล
<laughs>
ฐานทัพเรือพังงาจังหวัดพังงา นู่นไงไปภูโอนี่บ่อนี่คือบ่อตัวใหญ่ ตอนนี้ใหญ่สุดก็เท่านี้แหละ แล้วเขานอนทำอะไรกันเนี่ย
อืม
นอนทำอะไรกันเนี่ยฮะ หลับเหรอ
เห็นตามปื้ออยู่อ่ะป๊า
ตาปือง่วงนี่ถ้าหนูใส่ชุดนอนมาน้ำหลับเลยทีนี้
ป๊าป๊าตัวนี้ใหญ่มาก
อืม
ตัวนี้ใหญ่สุดและตรงนู้นมีอีกไหม
คือ ปัจจุบันนี้เราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เห็นเต่าทะเลตัวจริงๆในทะเลสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ สูญพันธุ์แล้วใช่ไหม
ใช่
หายาก
นี่อันนี้นี่เต่ากระนี่เต่ากระแล้วดูลายมันสวยไหม
อ๋อเหรอเต่ากะนี่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวไปดูตรงนู้นได้ไหมคะ
แต่อันนี้คือเต่าตะหนุเหรออันนี้คือเต่าตะหนุใช่ไหม
เต่าตะหนุลายมันจะไม่ค่อยเป็นกระเท่าไหร่
อืม
เนี้ยอย่างเงี้ยตะหนุถ้าอย่างเงี้ยลายแบบเมื่อกี้เห็นไหม ลายมันจะสวยกว่าเห็นไหม อันจะเป็นเต่ากระ
ป๊าป๊าไปเร็วไปเร็วหนูอยากไปดูตรงนู้น
เอาไปเอา bye bye ก่อน bye bye เพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
bye bye แล้ว วันนี้น้องใบพลูพามาดูเต่าเดี๋ยวครั้งหน้าอย่าลืมติดตามช่อง
น้องใบพลูชวนเล่นด้วยนะคะ
ดูว่าน้องใบพลูจะพาไปชวนเล่นหรือชวนเที่ยวที่ไหนนะคะ
ใช
bye bye
่